สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเช็คระยะรอบ ห้าหมื่น โลนะครับ ของ อีซูซุ 1.9 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าใช้จ่ายมันจะหมดประมาณเท่าไหร่ นี่นะครับคือรายการทั้งหมดที่ต้องเปลี่ยน โอ้ไม่ค่อยชัด ประเก็นปลั๊ก ถ่ายน้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องทรีเพช น้ำมันเครื่องทรีเพช ค่าไหลจะอยู่ที่ เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห มองไม่ออกเลย นี่ครับ เบ็ดเสร็จทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท ส่วนลดค่าแรง หกร้อยสี่สิบ บาท นี่ครับ ยอดที่ต้องจ่ายทั้งหมด คือ ตัดส่วนลดออกแล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ ค่า service ค่อนข้างที่จะ ถูกนะครับ ก็น่าจะถูกกว่า ยี่ห้ออื่นอยู่